เพราะข้าวถือเป็นผลผลิตที่สำคัญของชาวนาไทย การได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการเพิ่มศักยภาพการผลิตข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้สู่มาตรฐานอินทรีย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี 2563 ของชาวนา ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านโนนสวรรค์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ถือเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จะทำให้การผลิตข้าวสายพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 และกข15 ซึ่งชาวนาปลูกกันอยู่แล้วได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้น จากการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว โดยกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งหวังให้ชาวนาได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวมาตรฐานอินทรีย์มาปลูกอย่างทั่วถึง ลดต้นทุนการผลิต และช่วยแก้ไขปัญหาที่มีในพื้นที่ โดยเฉพาะด้านความหอมที่ลดลง ก็มีการศึกษาวิจัย และให้ชาวบ้านใช้องค์ความรู้คู่กับความพิถีพิถันในกรรมวิธีการผลิต เพราะความหอมของข้าวที่นี่ได้มาจากปัจจัยของสภาพพื้นที่ และกลายมาเป็นข้าว GI
ข้าวหอมมะลินะครับก็มีจุดเด่นเรื่องค่าความหอมนะครับที่ผ่านมาก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมความหอมหายไปนะครับ อย่างนั้นกรมการข้าวนะครับก็เลย ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นนะครับโดยเริ่มตั้งแต่นะครับในการตรวจสอบวิเคราะห์ดินว่า ค่า ความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่าธาตุอาหารในดินนั้นมีมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็เราก็มีการส่งเสริมนะครับใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินถัดมาก็เป็นการถ่ายทอดเรื่ององค์ความรู้นะครับ ในการผลิตเมล็ดพันธุ์แล้วก็ในด้านการผลิตข้าวคุณภาพนะครับให้เกษตรกรได้มีการลงแปลงนะครับตรวจตัดพันธุ์ปนนะครับซึ่งจะได้เป็นข้าวหอมมะลิพันธุ์แท้นะครับที่มีอยู่ในแปลงนะครับ
นับเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยยกระดับผลผลิตทางการเกษตร และเพื่อมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับ เพราะข้าวอินทรีย์เป็นระบบการผลิตที่ไม่ใช้สารเคมีทางการเกษตร ดังนั้นองค์ความรู้จึงสำคัญทุกขั้นตอน เพื่อให้ผลผลิตได้คุณภาพปลอดจากสารปนเปื้อน ข้าวที่ได้จึงมีราคาสูง ยิ่งเป็นข้าวหอมจากทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเป็นข้าว GI หรือข้าวที่มีลักษณะเฉพาะของพื้นที่ ไม่สามารถปลูกที่ใดจะได้ความหอมเหมือนที่นี่ จึงนับเป็นจุดเด่นสำคัญ ที่ถ้าหากชาวนาปลูกได้มากก็จะเป็นผลดี ทั้งในด้านรายได้และชื่อเสียงประเทศ ที่อาจขยายสู่การส่งออกได้มากขึ้นตามไปด้วย แต่ทั้งหมดนี้ก็อยู่ระหว่างส่งเสริมสนับสนุน ให้ศูนย์ข้าวในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ดำเนินการ เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว จากเดิมที่ผลิตได้ 400 กิโลกรัมต่อไร่
ความสำเร็จของเราก็หนึ่งอยู่ในกฎระเบียบเงื่อนไขของกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดหรือกรมการข้าว แต่ละปีเราต้องเปลี่ยนพันธุ์ข้าวทุกปีนะคะแล้วก็รับเมล็ดพันธุ์จาก ศูนย์ข้าวร้อยเอ็ดมาทำเป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี เป็นพันธุ์ขยาย คือเป็นหัวเชื้อนะคะให้กับเกษตรกร แต่เราต้องหยอดกับดำหว่านกระจายก็ไม่ได้
อันนั้นเป็นขั้นตอนหนึ่งที่เขากำหนดมา
ขั้นตอนหนึ่ง กำหนดมา
ค่ะแล้วเราทำได้ตามมาตรฐาน
ทำได้มาตรฐานค่ะ
การผลิตข้าวของชาวนาในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ 5 จังหวัด คือร้อยเอ็ด มหาสารคาม สุรินทร์ ศรีสะเกษ และยโสธร แต่ละปีต้องเผชิญปัญหาต่างๆมากมาย ทำให้การผลิตไม่เป็นไปตามเป้า ดังนั้น งานศึกษาวิจัยเพื่อการเพิ่มผลผลิต เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จึงมีความจำเป็น
จริงๆแล้วเราก็ยังมีการวิจัยนะครับแล้วก็ร่วมวิจัยกับหน่วยงานนะครับศูนย์วิจัยเครือข่ายนะครับเพื่อที่จะ พัฒนาหรือว่าหาพันธุ์ข้าวใหม่ๆที่จะมารองรับต่อ สภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ บางทีการใช้ข้าวพันธุ์เดียวปลูกเนี่ยอาจจะประสบวิกฤตเรื่องแล้งเรื่องโรคเรื่องแมลงนะครับซึ่งถ้าเกิดความเสียหายเนี่ยพันธุ์ข้าวใหม่ๆที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับผม
ไม่เพียงในแง่ของการส่งเสริมการผลิตเท่านั้น แต่ในด้านการจำหน่าย ยังส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการเชื่อมโยงตลาดสินค้าข้าวอินทรีย์ เพื่อเตรียมพร้อมในการขยายตลาดสินค้าข้าวสุขภาพ เข้าไปในแถบเอเชียยุโรปและจีนต่อไปในอนาคต จิรสวัสดิ์ เกษศรีรัตน์ถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน